สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ไม่เสี่ยงถูกยุบพรรคครับ นะ กลุ่มพรรคต่างๆที่กกต.ได้สรุปเบื้องต้นแล้วเนี่ยเสี่ยงยุบพรรคสูงประมาณ หกถึงเจ็ด พรรคด้วยกัน นะครับ ก็ขอให้ตระกูลมันชิบหายวายวอดไม่มีชิ้นดีนะครับ ถูกตัดถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ถูกยึดเครื่องราชถูกยึดทรัพย์นะครับ แล้วก็หนี คดีไปต่างประเทศถ้าไม่ติดคุกแล้วก็ตายอย่างหมาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับตายอย่างหมานะครับไม่มีใครสนใจนะครับไม่มีใครสนใจ เราจะไปยอมแบ่งเขาครึ่งหนึ่งได้ยังไงอ่ะอ่าครึ่งหนึ่งได้ยังไง ถ้าเรายอมแบ่งเขาครึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่า สิ่งที่อดีตพระมหากษัตริย์ ทรงทำไว้ให้กับลูกหลานชาวไทยถูกแบ่งไปให้ละแวกครึ่งหนึ่งเราจะยอมเหรอ ถูกแบ่งไปให้ละแวกครึ่งหนึ่งเรายอมเหรอ บอกพรรคประชาธิปัตย์ล่ะไม่ถูกยุบเหรอไม่ถูกครับเพราะว่า กรรมการบริหารพรรคไม่ได้ไปประชุมร่วมในวันที่สิบสี่สิงหาสองห้าหกเจ็ดที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับ ได้เช็คไปแล้วนะครับทั้งหัวหน้าและเลขาไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้ไปนะฮะเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ไม่เสี่ยงถูกยุบพรรคครับ นะฮะ กลุ่มพรรคต่างๆที่กกต.ได้สรุปเบื้องต้นแล้วเนี่ยเสี่ยงยุบพรรคสูงประมาณ หกถึงเจ็ด พรรคด้วยกันส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภไปประชุมหรือเปล่าถ้าไปก็โดนถ้าไม่ไปก็ไม่โดนนะครับ เพราะว่าหลักฐานเนี่ยเขาแท็บเขาแท็บเบสโทรศัพท์หมดนะครับว่าเบสโทรศัพท์ของกรรมการบริหารพรรคในวันที่สิบสี่ช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเนี่ยอยู่ที่ใดกันนะครับ เพราะในวันนั้น นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะครับ ไม่ได้อยู่ประเทศไทยตอนนั้นในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะรู้สึกว่าอยู่จีนนะครับ ก็บอกแล้วไงถ้าเราแบ่ง นะถ้าเราแบ่งเนี่ย เราจะเสียทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติมูลค่าไปประมาณสี่ล้านล้าน แล้วเราก็เสี่ยงที่จะเสียดินแดนหรือเรียกว่าเสียเกาะกูดไปครึ่งหนึ่งด้วย นะครับเพราะถ้าเราแบ่งผลประโยชน์เมื่อไหร่แปลว่าเรายอมรับ มันก็จะทำให้เกิดข้อต่อสู้ทางศาลในอนาคตว่าเรายอมรับเมื่อเรายอมรับเราก็เสร็จนะครับ ผมยอมรับนะฮะผมผมรักชาติผมคลั่งชาติแต่ที่แน่ๆ พวกผมนะครับไม่ขายชาตินะฮะไม่ขายชาติแน่นอนเพราะการขายชาติ มันเป็นเวรกรรมหรือกรรมหนักนะฮะกรรมหนักนะฮะกรรมหนักมากนะครับ น้องซาร่าบอกไม่แบ่งนะฮะเกาะกูดยังไงก็ไม่แบ่งแบ่งไหมสี่ล้านล้านบาท แบ่งให้ละแวกไหม เราจะแบ่งให้ละแวกไหม คือถ้าเราแบ่งปันผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าเรายอมรับ เมื่อเรายอมรับแบ่งปันผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ย เส้นที่เขารังวัดว่ามาทับซ้อนของฝ่ายเราเนี่ย มันกินเกาะกูดไปครึ่งหนึ่งก็แสดงว่าเรายอมรับว่าเกาะกูดเป็นของเขาครึ่งหนึ่งซึ่งทำให้เราต้องเสียอธิปไตยทางแผ่นดินไปด้วยในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายอม ยอมแบ่งปันผลประโยชน์เมื่อไหร่เราก็เสร็จเมื่อนั้นนะครับเสียทั้งทรัพยากร เสียทั้งดินแดนในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายอมไม่ได้เลยเพราะถ้าเรายอมปุ๊บเราโดนแน่นอนนะครับ คนของพลังประชารัฐถ้าเข้าไปเป็นพยานจะโดนยุบไหมก็โดนยุบเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่าคนที่ไปเป็นพยานความผิดอาจจะน้อยลงอาจจะไม่ติดคุกหรืออาจจะไม่ถูกตัดสินทางการเมืองอะไรประมาณนี้ มันมีข้อดีของการเป็นพยานอยู่นะครับ เขาก็จะให้นะฮะก็จะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ผิดน้อยลงคนไหนเป็นพยานผิดน้อยลง ถ้าเราให้ฝ่ายการเมืองเป็นคนเจรจาเนี่ย ผมคิดว่า <laughs> เราแบ่งผลประโยชน์แน่นอนให้กัมพูชาครึ่งหนึ่ง ถ้าให้ฝ่ายการเมืองเป็นคนเจรจานะ แต่ถ้าให้ฝ่ายทหารไทยเนี่ยเป็นหัวโต๊ะในการ ในการที่จะจัดการเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่า พื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นทรัพยากรของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แบ่งนะครับแล้วเกาะกูดเราก็ไม่มีไม่ไม่มีโอกาสเสียด้วยเพราะเราไม่ยอมรับตั้งแต่ต้นนะครับเราก็คิดว่าทหารคงจัดการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นะครับสิ่งสำคัญต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยแปลว่าเราไปยอมรับนะครับถ้าเรายอมรับ แล้วเราไปแถลงนโยบายต่อรัฐบาลว่าเราจะแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยเราเสร็จเลยนะฮะเราเสร็จเลยนะฮะเราเสร็จ น้องซาร่าพอบอกพ่อเต้ก็อายุไม่น้อยแล้วนะตั้งสี่สิบสามแล้ว นะครับ ใส่เสื้อสีส้มเอาใจธนาธรเปล่าไม่ได้ใส่เสื้อสีส้มเอาใจธนาธรใส่แล้วมันสบายดีนี่เป็นสถาบันพระปกเกล้าในหลวงรัชกาลที่เจ็ด สถาบันพระปกเกล้า เผยว่ามีเสื้อสีส้มเยอะเพราะเสื้อแจกมันเยอะโดยส่วนใหญ่เสื้อแจกมันชอบใส่สีส้มกัน ใครใครคิดยอมรับว่าเราต้องแบ่งทรัพยากรเขาไปครึ่งหนึ่ง หรือต้องแบ่งในอนาคตต้องแบ่งประเทศได้แบ่งเกาะกูดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ ก็ผิดกฎประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าอ่ะประหารชีวิตนะครับประหารชีวิตนะครับ ใช่รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งรัฐไทยแบ่งแยกไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ดินเท่านั้นนะฮะ พื้นที่ทางท้องทะเลด้วยนะครับ เรื่องนี้เราต้องชัดเจนนะถ้าเราเป็นคนไทยเราต้องชัดเจนนะครับถ้าเราไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็จะ เราก็จะต้องเสีย เสียอาณาเขตไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ชัดเจนนะครับเราต้องชัดเจนนะครับถ้าเราไม่ชัดเจนเราจะเหนื่อยนะฮะ น้องซาร่าก็บอกเราไม่แบ่งยังไงก็ไม่แบ่งหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่แบ่งนะครับ พี่น้องครับผมเลยเรียนถามพี่น้องประชาชนที่ฟัง TikTok และ Facebook ผมนะครับว่า พื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรที่มีทรัพยากรอยู่สิบล้านล้านเราควรแบ่ง กัมพูชาไหมครึ่งหนึ่ง ถ้าแบ่งกดหนึ่งไม่แบ่งกดสองนะครับ กดนะฮะ ไม่แบ่ง แบ่งกดหนึ่งไม่แบ่งกดสองนะครับ เราควรแบ่งทรัพยากรธรรมชาติให้กับกัมพูชาครึ่งหนึ่งไหม หนึ่งแบ่งสองไม่แบ่งนะฮะ ตกลงส่วนใหญ่บอกสองนะครับไม่แบ่ง นะครับ อันนี้เป็นประชาชนที่สอบถามความเห็นกันนะครับแต่ถ้าถามนักการเมือง พี่ผมพี่เชื่อว่ามันแบ่ง <laughs> มันแบ่งแน่ๆถ้านักการเมืองมันจะตอบว่าหนึ่งถ้าเป็นประชาชนจะตอบสอง เป็นประชาชนมันจะตอบหนึ่งเอ้ยเป็นประชาชนจะตอบสองเป็นนักการเมืองจะตอบหนึ่ง ถ้าถามทักษิณว่าควรแบ่งผลประโยชน์ ถามทักษิณกับถามสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับหรือสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าเราควรแบ่งทรัพยากรให้กัมพูชาครึ่งหนึ่งไหมเขาจะตอบว่าแบ่ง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 กันหมดตอบหนึ่ง แต่ถ้าถามประชาชนทั่วไป ในประเทศไทยที่เหลือทั้งหมด ก็ต้องตอบว่าสอง สอง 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 สองไม่แบ่ง เอาเป็นว่าใครคิดแบ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็ถูกยุบพรรคเดี๋ยวแม่งก็ติดคุกต่อนะฮะแน่นอนนะครับมันติดคุกยาวไม่ติดคุกก็ต้องหนีนะครับมันมีอยู่แค่นั้นแหละ ใครก็ตามที่คิดระยำตำบอลนะฮะ ลิอาจที่จะเอาแผ่นดินหรือเอาทรัพยากรของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไปแบ่งประเทศอื่นโดยที่ไม่ถูกต้อง บุคคลคนนั้นและตระกูลของเขาและพรรคการเมืองของเขาจะชิบหายวายวอด ไม่เป็นอันชิ้นดีนะครับพรรคการเมืองก็ถูกยุบนะครับ กรรมการบริหารพรรคก็ถูกตัดสิทธิ์ติดคุกหนี ถูกยึดทรัพย์นะครับในอนาคตนะครับ ใครก็ตามที่เป็นนักการเมืองนะฮะ เป็นผู้บริหารเป็นรัฐมนตรีนะครับ ลิอาจจะแบ่งผลประโยชน์ที่พระเจ้าแผ่นดินมอบให้กับประชาชนชาวไทย ไปแบ่งให้กับประเทศเพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งโดยที่มันไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ ก็ขอให้ตระกูลมันชิบหายวายวอดไม่มีชิ้นดีนะครับ ถูกตัดถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ถูกยึดเครื่องราชถูกยึดทรัพย์ นะครับ แล้วก็หนี คดีไปต่างประเทศถ้าไม่ติดคุกแล้วก็ตายอย่างหมาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับตายอย่างหมานะครับไม่มีใครสนใจนะครับไม่มีใครสนใจนะฮะ แผ่นดินของชาติไทย และทรัพยากรที่บรรพบุรุษสร้างมาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ ไปถามทหารเลย ไปถามทหารกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศว่าตกลง เกาะกูดเนี่ยเราจะแบ่งเขาครึ่งหนึ่งไหมแบ่งกัมพูชาครึ่งหนึ่งไหม พื้นที่ทรัพยากร สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเราจะแบ่งเขาครึ่งหนึ่งไหมไปถามนายทหารทุกคนแล้วก็อัดคลิปนะครับ ผมก็อยากฟังจากปาก ชายชาติทหารทุกท่านว่าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ไปถามเลยนะเจอใครก็ถามว่าตกลงแบ่งเกาะกูดครึ่งหนึ่งไหมตกลงแบ่งทรัพยากรในพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์จะแบ่งเขาครึ่งหนึ่งไหมไปถามเขาเลยนะครับ ใครแบ่งก็ขอให้มีขอให้มันมีอันเป็นไปทั้งโคตรทั้งตระกูลนะครับ ไม่มีแผ่นดินกบหน้านะครับ ตายไปอีแร้งก็เอาไปแดกนะครับ หาชิ้นส่วนของร่างกายไม่เจอกระดงกระดูกไปคนละทิศคนละทางนะครับ ใครคิดจะแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือแบ่งผลประโยชน์ที่เขาทึกทักกันเองนะครับ หรือกระทำการเอาใจออกห่าง ราชอาณาจักรไทยนะครับลิอาจเอาทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษไทยไปให้คนอื่นนะครับมันผู้นั้นเป็นกบฏนะฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคุณน้อย